แค่เราปิดตาข้างหนึ่งแมลงกูตายอีกแล้วควาย ก็กราบสวัสดีครับและเจอกันอีกแล้วในเกม Minecraft มอดมาสไรเดอร์นะครับซึ่งนี่ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปทำการขุดเหมืองกันต่อเลยดีกว่าแล้วกันนะครับซึ่งเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยขวานผมได้พัง pickaxe ผมได้พังลงไปทำการ craft ใหม่ครับโอเคได้มาทั้งหมด8อันเดี๋ยวใช้แบบเยอะๆไปเลยเอาคุ้มๆซะหน่อยแล้วกันไอ้น้องชายโอเคเอาประมาณนี้พอแล้วกันนะครับแล้วก็เราจะทำอันนี้นะครับผมก็คือที่ขุดเพชรนะครับ ที่ขุดเหล็กนะครับผมเพื่อให้มันขุดได้นะครับผมโอเคงั้นเราก็ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับชวบแชบแชบโอเค <coughs> เวแล้วเพื่อนเวแล้วไงเดี๋ยวต้องทำการขุดนี้มาต่อแล้วครับผม
Okay.
EP นี้มันต้องเจอแร่มาสไรเดอร์สักอย่างสองอย่างเลยว่าไอ้ชายใช่ผมจะมาโดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้เด็ดขาดกูต้องเจอแร่มาสไรเดอร์นะครับผมถ้าไม่เจออีกคือมึงโชคร้ายแล้วไอ้ชายเอ๋ยตามนั้นนะครับโอเคตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด32ก้อนนะครับผมแล้วก็เอาแบบ craft ง่ายๆตรงนี้เลยแล้วกันนะชาวแวบแชบแชบเอามาครับผมได้มาทั้งหมด10อัน เอาไปต่อเราจะได้40อันทั้งหมดนะครับก็ตอนนี้มีอยู่44ชิ้นนะครับ44แท่งโอเคงั้นเราก็ลงไปกันต่อเลยนะครับไปลงทางที่เราขุดเหมือนเดิมไว้เลยนะครับแชบแชบแชบก็ รู้สึกว่าพอยิ่งขุดแล้วมันยิ่งเกลือนะครับโอเคมาที่อยู่ที่เดิมของเรานะครับซึ่งอันนี้ผมทำการปักช็อตไว้และถ้าทุกคนได้ยินเสียง นั่นแหละครับคือเสียงลาวานั่นเองนะครับ หวังว่าจะเจอลาวานะครับ กูชิ่งนะไอ้ชายกูชิ่งนะกูไม่อยู่นะโอเค ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีลาวาแต่ว่าถ้าเราขุดไปกูว่าเจอ เรียบร้อยฮะเจอแล้วฮะไอ้ชายกูพูดแล้วเดี๋ยวเราขุดอ้อมมาสักหน่อยแล้วกันนะครับผมนะเอามาประมาณตรงนี้นะครับ
Okay.
เพราะว่า ถ้ามันอยู่ประมาณฝั่งนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาขุดตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ลาวาอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับผม ซึ่งตอนนี้กูยังไม่เจอถ้ำทีนะครับผมนะในตอนนี้นะหรือว่าผมขุดลึกเกินไปวะเฮ้ย กูไม่เจอถ้ำเลยนะเพื่อนญาติเพื่อนเอ๋ย ยกเว้นแต่ว่ามึงต้อง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง โอเคครับผมกูจะท่ามแล้ว เฮ้ยขออภัยสำหรับคำหยาบคายนะครับผมอันนี้ต้องมีความหยาบคายสักนิดสักหน่อยนะครับ ความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะครับผม อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่วะ <coughs> กูเชื่อไปได้ไงวะเนี่ยว่ามันจะมีถ้ำอ่ะ เชื่อไปได้ไงมึงเชื่อไปได้ไงวะไอ้โอ้โหไอ้เวรเอ้ย มึงเชื่อไปได้ไงเนี่ยโอเคครับ ผมหมดหนทางกลับไปขุดแบบนี้แล้วทุกคนก็ดูเหมือนว่าขุดแล้วแม่งแทบไม่เจอเชี่ยอะไรเลยนะถึงมันจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่สำหรับผมแม่งไม่น่าใช่ก็ถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะตรงนี้แหละ โอเคแค่เราปิดตาข้างหนึ่งชวบ หันซ้ายหันขวาโอเคฝั่งนั้นคืออันใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวขอปักทอชไว้ก่อนนะครับผมอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ย อุ้ยเชี่ยแรงแรงมันแรงไว้ชายเชี่ยแรงแรงแรงมันแรงกูตายอีกแล้ว What the ตายไปกี่รอบแล้ววะเพื่อนเยอะแล้วนะ มาดิเอ้าไม่มาวะเฮ้ยตายไปประมาณ2รอบแล้วนะครับผมมาก็อย่างนี้แหละนะก็คนอ่อนแอนะครับ มันถอยวะทุกคนเฮ้ยมันถอยมันถอยมันถอยถอยไปทำไมวะ ทำไรคนอ่อนแอไม่ใช่เหรอมาดิมาดิเฮ้ย น่ารังเกียจ เจอถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายากไปสำหรับผมอีกแล้วยกเว้นแต่ต้องไปถ้ำข้างบนจริงนั่นแหละครับก็วาร์ปเข้ามา warp ขึ้นมานะผมมาดูซิว่ามันเช้าหรือยังนะครับ โอเคเช้าแล้วผมเสี่ยงนะกูจะไปแบบเสี่ยงๆนะผมนะ มา ถ้ำใหญ่เลย เสียงจริงด้วยไอ้ชายมันเสียงจริงด้วยมันเสียงจริงด้วย ปังเอ้า เฮ้ยสนใจกูหน่อยดิ สนใจหน่อย เออนั่นแหละสนใจหน่อยดิครับ มา มามา เข้า ก็เดี๋ยวขอตีสักครู่นะครับ เรียบร้อยตายไปแล้วอีกหนึ่งนะครับโอเคเห็นสไปดี้จังอยู่ตรงนั้นนะครับ มีเสียง skeleton ด้วยนะผม ขุดเหล็กมาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอ ขุดแบบแอบๆไว้ก่อนนะครับผมนะเพราะว่าถ้า skele มาเดี๋ยวมันก็ตายอยู่ดีนะผมนะเพราะว่ามันเป็นที่อันนั้นนะครับเฮ้ยทำไมกูไม่เจอแร่มาเรเดอร์เลยวะเฮ้ยดวงจะตามหมดเหรอวะ เฮ้ยกูไม่เล่นนะตานเหรอเพื่อนตานเหรอฮะโอ้กูตายดีกว่ากูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายเออมันตันว่ะเฮ้ยแต่ว่าใน minimap เนี่ยบอกว่า มันมีแบบถ้ำอยู่นะครับก็ตอนนี้ขอทำการขุดถ่านมาก่อนแล้วกันนะครับผมมาถึงใน minimap มันจะมีถ้ำอยู่แต่กูไม่เสี่ยงครับเพราะในถ้ำมันโหดร้ายกว่าของจริงแน่นอนนะครับผมมาโอเคก็กูเกลียดรอละไป เดี๋ยวเราไปหาอาหารเพิ่มสักหน่อยนะครับผมดูเหมือนว่าอาหารกูหาหมดเลยนะครับไปครับไปหาหมูมาฆ่าสักนิดสักหน่อยสักตัวสองตัวแล้วกันนะครับถ้าจะไม่ผิดหมูมาอยู่ฝั่งนู้นสินะพวกอาหารของข้าเอ๋ย มาดิซะไอหมูน้อย โอเคเจอละเจอหมูสั่ง4ตัวนะ ตายไปหนึ่งเองอีกตัวเองอีกตัว2ครับมา3ครับจะข้ามแล้ว4ครับเอ้ยอะไรวะเชดโด ถ้ำอีกแล้วไอ้ชา เจอถ้ำอีกแล้วอ่ะทุกคน ซึ่งอันนี้ดูเหมือนว่ามันอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมไม่ใช่ครับกูไม่เสี่ยงตูไม่เสี่ยงตูจะกลับบ้านนะครับโอเคก็ทำการเผาเนื้อมาเลยแล้วกันนะครับผมเอามา9อันก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะไปฝั่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันครับอันนั้นก่อนแล้วกันนะครับผมมาโอเคแล้วก็ตั้งไปครับผมแล้วก็ทำอะไรต่อทำอะไรต่อทำอะไรต่อดีวะเฮ้ยอ๋อเผาเหล็กเผาเหล็กเผาเหล็กชึบชึบโอเคถ่านเราต้องแบบนิดหน่อยแล้วครับผมเอาไปเด็ดพอโอเคเดี๋ยวนี้เราจะเอาทั้งหมดเองก็ดูก่อนนะครับว่าไอ้แร่มาไรเดอร์มันยังอยู่ไหมนะ
Nope.
<coughs> แต่ว่าตั้งแต่กูไปปุ๊บโอเคแร่มาไรเดอร์ยังอยู่นะครับแร่มาไรเดอร์ถือว่ายังอยู่ก็ถือว่าดีนะถ้ามันยังมีครบแบบเพื่อนโอเคตอนนี้ก็ข้ามเต็มทีแล้วเดี๋ยวขอปักไฟปั๊บปั๊บปั๊บซึ่งเหล็กนะครับก็เอามาทำชุดเกราะเป็นอันดับแรกนะครับดูเหมือนว่าจะไม่พอเดี๋ยวรออีก2ก้อนนะครับผมโอเคครับก็ตัดภาพมาเลยครับ
Okay. A few minutes later.
โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ iron นะครับก็สำหรับเหล็กนะครับโอเคก็ทำอะไรได้บ้างวะตอนนี้ book ใช้นี้เดี๋ยวนี้โอเคก็ไอชึบโอเคเดือก็เสร็จแล้วนะครับทำการเผาทำการ craft ชุดมาเลยนะครับผมแล้วก็ craft รองเท้านะครับหรือว่าไม่ craft ก่อนดีวะว่า craft หมวกไปเลยทุกคนโอเคเรา craft หมวกกับชุดมานะครับผม แล้วก็ทำการ craft อันนั้นมาใหม่ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวกูเองแวบโอเคแล้วก็ทำ1ครับผม2ครับเอาดาบมาสินั่นแหละไปแล้วครับผมนะแล้วเจอกันในโลกหน้านะครับผม see you มา มันยังกลัวอยู่นิดหน่อยว่ะทุกคนทางนี้ด้วยกัน ถ้ามันโชคร้ายคือแม่งก็โชคร้ายจริงนะครับโอเคทางตันว่ะทางตันว่ะตรงนี้แต่มีเหล็กให้เราขุดนะครับผมนะขอแอบตัวเพื่อขุดเหล็กนะครับผมนะถ้าเราไปให้มันเห็นก็ตายอย่างเดียวฮะ พังพอดีแล้วผมนะที่ขุดก็ขอเปลี่ยนที่ขุดเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ถ้าเรายังไม่มีชุดมาสไรเดอร์เราก็ใช้ ชุดเกราะเหล็กไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะถึงมีชุดมาสไรเดอร์มันจะสะดวกกว่านิดหน่อยก็เถอะนะครับผมโอเคดูเหมือนว่าท็อตเราก็จะหมดด้วยเดี๋ยวทำการ craft ท็อตเพิ่มมานะผมนะเป็น21อันนะครับก็ไม่ว่าจะไปทางไหนแม่งก็ตายสถานเดียวอ่ะทุกคน กู โอ้โห ไปทางนี้ไหม แอบแป๊บนึงแอบแป๊บแอบแป๊บมันมี step เชี่ยแล้วเนี่ยเชี่ย เฮ้ยโอ้โหทุกคนเอ๋ย กูกลัวนะเพื่อนเอ๋ย โอเคครับ ก็ต้องเดี๋ยวขุดเหล็กก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปทันทีเลยนะครับ ดูเหมือนว่าคลิปนี้ที่เราจะเอาแร่มาสไรเดอร์เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะผมมันน่าจะยากๆนะครับพอสมควรแหละครับ ถ้ามันง่ายก็ดีนะครับผมนะแต่กูดูแล้วนะครับ ยากครับไอ้ชาย ขอใช้เหล็กในการอุดรูไว้ก่อนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับอย่าไปกลัวไอ้ชายตอนนี้มีคนกำลังลุยน้ำอยู่นะครับผมจากลางสังหรณ์นะครับลางสังหรณ์อย่างเดียวนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าลงไปก็ ยังไม่เห็นตัวอะไรแปลกๆทีนะครับผมนะทำการขุดหินมาก่อนนะครับ ตอนนี้ใจเต้นตึกตักตึกตักเลยนะครับผมโอเคก็ขุดเหล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ดูเหมือนว่าความกลัวทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับพี่ชายในเมื่อเรามาแล้วก็ต้องลุยให้สุดดิวะโอ้กลัวทำซ้ำทำซากอะไรโอ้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  แป๊บนึงครับเพิ่มก่อนนะครับดูเหมือนว่าท็อชหมดอีกแล้วนะครับผมหมดได้หมดดีจริงๆนะครับท็อชผมนะครับเนี่ยจุ๊บแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บ อุ้ย เจอแล้วเพื่อนเจอ ghost อย่างเดียวแล้วตอนนี้เจอแค่ ghost นะครับผมนะโอเคตอนนี้เจอแค่ ghost ถือว่าดีอยู่นะครับดีกว่ามึงไม่ได้เจอเชี่ยอะไรเลยนะครับผมนะตอนนี้เจอแร่มาเลยเดอร์ ghost แล้วนะครับ โอ้ย กูเจอ ghost แล้วเว้ยเพื่อนเจอ ghost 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 ก็ดีนะครับ creeper ที่กูไปขุดที่อะไรวะ อยู่ฝั่งไหนวะ ghost ผม โอเคอยู่ฝั่งนี้นะครับโอ้ย ใจเย็นชายใจเย็นใจเย็นนับ1 2 3ไว้นับ1 2 3ไว้ มีอะไรอีกบ้างไหมมีอะไรอีกบ้างไหมมีอะไรอีกบ้างไหมโอ้ ไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างแต่ข้างล่างมีทางแยก2ทางนะครับ โอเคครับผมก็ เราต้องใช้ที่ขุดเหล็กอย่างเดียวนะครับในการขุดแร่มาสไรเดอร์นะครับผม โอเคครับผมได้ไอคอนมาแล้วนะครับว้าว เยี่ยมไปเลยน้องชายรับมา นั่นแหละสวยยอดเยี่ยมมากไอ้ชายเอ๋ย ชึบ <laughs> ตามสนองกูแน่นอน หล่นแล้วหล่นไปแล้ว หล่นไปแล้วอ่ะ แบบ <coughs> อย่าดีใจเกินนอกหน้าเกินตาครับผมนะเพราะข้างล่างมีตัวที่มันสามารถเดินได้อยู่นะครับผมมันกำลังจะมาหาคุณในไม่ช้านะครับเพื่อความปลอดภัยครับกันไว้เลยมา มึงไม่ต้องมาที่ตู โอเคครับผมได้ไอคอนมานะครับโอ้ baby yeah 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 แต่ปัญหาตอนนี้คือกูไม่มี iron ปกตินะครับเจอบัสเตอร์นะครับผมนะ ถ้าอยากให้เธอได้พบกับฉัน เราไม่ต้องมาเจอหน้ากัน ครับเจอเสียงแปลกประหลาดนะครับผมนะซึ่งผมไม่สนใจนะครับอันนี้ผมแค่จะขุดนะครับขุดเสร็จกูวับกลับบ้านทันทีนะครับ อ๋อโอเคครับผมเจอมาสไรเดอร์ต่อนะครับโอเคตอนนี้เจอ ghost นะครับผมเจอ ghost อยู่แล้วตอนนี้นะมาโอเคครับผมทำการขุดแร่ของอันนี้น่าจะเป็นของ เบลดนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีมากหรือว่ามีน้อยเพียงใดนะครับผมนะแต่ถ้ามีบ้างก็ดีนะครับโอเคครับผมตอนนี้ได้ของเบลดมาแล้วนะครับผมแล้วก็ของ ghost นะครับยังเหลืออีกหลายตัวเลยนะผมนะซึ่งใช่ครับผมไอสัตว์ของเต็มไหวชายทำการวับกลับบ้านก่อนนะครับแต่ขอ save พิกัด1 2 3ไว้นะครับผมนะโอเควับกลับบ้านไปยังจุด1ครับเดี๋ยวผมที่เราขาดโง่ๆไปเลยก็คือนะครับเดี๋ยวขอทำการเผาเหล็กก่อนแล้วกันนะครับปึ้งที่เราขาดง่ายๆนะครับคือชแวบแจ๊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 บโอเคครับผมคือนี่นั่นเองครับผม chest นะครับผมหรือกล่องนั่นเองนะครับวางแบบนี้เลยมันเท่เอา โอ้เอ้ยมันต้องขุดนี้ออกด้วยไอ้ชายโอเคครับผมก็กล่องนี้จะใส่แบบของทั่วไปกล่องโง่ๆเลยมาใส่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 อันนี้เอามาก่อนมา อีกกล่องที่ครับก็เลยเป็นกล่องเกี่ยวกับพวกเก็บอุปกรณ์นะครับโอเค ก็เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมใส่ไปครับโอเคก็เราจะกลับไปที่เดิมใน 3 2 1 3 teleport ไปครับโอเคครับผมก็เรามาทำการขุดแร่ ghost กันต่อเลยแล้วกันนะครับดีนะมึงไม่กระโดดลงไปแล้วไปใช่มึงเกือบตายแล้วนะเพื่อนเมื่อกี้ตอนนี้ต้องการอย่างเดียวนะครับผมนะคือแร่มาสไรเดอร์นะครับอยากเอาแบบครบๆเลยก็ดีนะครับผมเพื่อจะได้อันนั้นหน่อยนะครับ ทำการขุดมาต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับเรื่องของ ghost ต่อ จะลงไปดีเปล่าวะเชี่ยลงไปแล้วกูตายนี่กูฮาเลยนะเพื่อนโอเคก่อนที่จะลงไปเราต้องทำให้มันรู้ว่านี่เป็นอาณาเขตของเราก่อนนะครับคือ ปักไฟสักนิดนึงต่อด้วยการขุดถ่านนะครับ เพราะกูลืมถ่านไว้นั่นเองนะครับ อุ้ยเชี่ยกลับทันทีเลยกูกลับแล้วจ้ากูกลับแล้วจ้ากูไม่อยู่แล้วจ้ากูกลัวจ้า
Nope.
เฮ้ยผมก็ได้ประมาณนี้มาก็แบบพอก็แบบดีแล้วนะผมนะเดี๋ยวก็โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็ถึงเราจะเจอแร่มาสไรเดอร์แต่เราก็ไม่สามารถทำให้มันครบชุดได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราทำแค่ชุดเกราะเหล็กครบชุดละกันนะครับปังปัง ตอนนี้ตัวอะไรเข้ามากูไม่กลัวโอเคครบพอดีครับผมครบชุดนะครับปัง เอาอีกสักหน่อยมาก็เราจะทำการ craft ดาบนะครับผมปัง นี่ครับโอเคครับก็เอาแค่นี้ละกันนะครับใน EP นี้ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปครับตีเกต บายฮะแค่